ระยะดอกของทุเรียน ควรจะให้น้ำอย่างไร นะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมในระยะ ในเดือนมกราคมกุมภานะครับก็ มะเขือพวงเล็ก ไปมะเขือพวงใหญ่ ให้ปริมาณน้ำ เยอะก็คือให้ถึง20นาที4หัว ให้ออกนอกชายพุ่ม ถูกต้องนะครับโอเค
ครับ
มะเขือ พวงใหญ่ถึงหัวกำไล ลดปริมาณน้ำลง ใช่ไหมครับ
ครับใช่ลดลง
10 ถึง15นาทีแล้วก็วงน้ำหรือรัศมีของน้ำนี่แคบลงให้อยู่ในทรงพุ่ม
ครับครับ
ถูกนะครับครับ จาก หัวกำไลจนถึงดอกขาวและดอกบาน นะครับ คือให้น้ำ เท่ากัน
ครับ
ครับลดลงนะครับให้อยู่ที่ ต่ำกว่าจากเดิม20ก็เหลือ10ถึง15นาที
ครับ
ตามสภาพอากาศ
ครับ
โอเคนะครับดูสภาพอากาศก็คือดูการตอบสนองของ ไอ้ดอกทุเรียนนะครับดูงวงดูอะไรก็เป็นเทคนิคสนใจนะครับมาเรียนรู้จากพี่ปัญญานะครับ
ครับ
ยังให้น้ำเท่าเดิมเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ จนถึงหางใยไม้
ครับ
ให้น้ำในทรงพุ่มรัศมีแคบ นะครับโอเคนี่คือเทคนิคการให้น้ำง่ายๆนะครับจากสวนพี่ปัญญานะครับหรือสวนลุงเต็งบ้านสแกงามจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เรียนพี่จิ๋มป่าเด่ง คงจำกันได้นะครับใน EP ต่างๆที่ผมพูดถึงเรื่องของทุเรียน การจัดการสวนก่อนออกดอก ถ้าเจอฝนเราต้องจัดการแบบ ด่วน 99 ก็คือจัดการให้ทันท่วงที ดอกบานเจอฝน ต้องแก้ไขอย่างไรนะครับมาถึงณวันนี้นะครับทุเรียนสวนพี่จิ๋ม ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับนะจะให้เห็นนะครับรูปทรง นะครับสวยงามนะครับ เป็นระยะที่เราจะต้องเริ่มนะครับตัดแต่งลูกนะครับอย่างเช่นลูกนี้นะครับ มันเบี้ยว นะฮะก็จะเอาออก ลูกนี้นะครับมันอยู่ปลายกิ่งซึ่งเรามองว่าในกิ่งนี้นะครับมันมีลูกเพียงพอ งั้นลูกเล็ก ปลายกิ่งก็จะ เอาออก นะครับเบี้ยว ก็จะเอาออก ทุเรียนแปลงนี้นะครับขั้วเหนียวดีมากนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าตอนผมเด็ดนะ หมายถึงว่าน้ำ กับอาหารสมดุลกัน ถ้าเราเด็ด ขั้วทุเรียนเด็ดง่ายมากดังโป๊ะ หมายถึงว่าแคลเซียมมันสูงให้ระวัง นะครับ แคลเซียมสูงนะครับจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็คือเรื่องขั้วแตกนะครับถ้าน้ำเยอะไปแคลเซียมเยอะไปนะครับขั้วมันแตกนะครับลูกมันก็จะโตไม่สมบูรณ์หรือ ถึงระยะหนึ่งมันก็จะหลุดร่วงไปนะครับตุ้นช่วยแนะนำชาวสวนก็ถึงระยะ ของการแต่งผลแล้วก็ถือว่าเลยแล้วนะครับ เลยความเสี่ยงอันตรายต่างๆแล้วนะครับแตกใบอ่อนก็จะไม่ร่วง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะชี้แจงนะครับในเรื่องของทุเรียนที่ออกดอก หลายรุ่นในต้น นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่รุ่นเดียวกันกับกิ่งเมื่อตะกี้ ทีนี้กิ่งนี้นะครับ นะฮะ น้องช่วยแพนไปเนาะจะเห็นว่าเป็นหางแย้ ถ้าหากว่าทุเรียนนะครับมีการออกดอกหลายรุ่นในต้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราจะไว้ ผลผลิตให้ติดได้ ดีนะครับติดได้ดีเนี่ยเราจะต้องเลือกนะครับ ในกิ่งจะต้องมีรุ่นเดียวอย่าให้มีซ้อนรุ่น ถ้าในกิ่งซ้อนรุ่นจะไม่ติด นะจะเห็นนะครับอันนี้เป็นหางแย้กิ่งนี้เนาะ ส่วนข้างบนนะครับเป็นลูกใหญ่ อย่างนี้จะมีโอกาสติดทั้งสองรุ่นนะครับงั้นฝากไว้นะครับ ฝากไว้ สำหรับ ทุเรียนภาคใต้ ที่มักจะเจอปัญหาเรื่องช่วงออกดอกเจอฝนช่วงผลผลิตเจอฝน จะจัดการอย่างไรให้ทุเรียนสามารถ ติดผลผลิตได้ ทุกกิ่ง ก็คือจะต้องพยายามแต่งดอก1กิ่ง1รุ่นนะครับ และฝากไว้ นะฮะข้างบน นะครับทุกลูกโตเสมอ อันนี้คือความขยันของชาวสวน ที่มีการฉีดอาหารลงดินบ่อยๆมันก็เลยทำให้กินอาหารได้กระจายทั่วไง อันนี้สวยนะครับ มีหนามใหญ่หนามเล็กไม่มีหนามหยี นะครับไม่มีหนามแฟบอะไรนะครับมันจะขึ้นเรียงมาสวยอันนี้คือความสมบูรณ์ของอาหารที่เจ้าของสวนจัดการได้